สุดยอดตัวช่วยของคนสายกินในปีนี้นะครับ ต้องยกให้กับ Maxs-T ชาลดโซเดียมที่ใครต่อใครต่างเรียกติดปากว่าชาผอม แบรนด์ที่โด่งดังเป็นเจ้าแรกที่ชูโรงในเรื่องของการขับโซเดียมออกจากร่างกายด้วยวิธีง่ายๆ ตัวช่วยสำหรับสายกินที่เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่มั่นใจยิ่งกว่าเดิมครับ ที่ล่าสุดสามารถคว้ารางวัล Global Bit Award 2021 ไปครอง โดยรางวัล Global Bit Award ได้ตระหนักถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจในคุณภาพ จนเป็นที่นิยมในแต่ละปี เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานให้กับแบรนด์ที่มีคุณภาพครับ งานนี้บอสสาวอย่างญาณิศาแสงน้อย CEO Maxs-T ภายใต้แบรนด์หญิงเนส เข้ารับรางวัลไปแล้วอย่างภาคภูมิใจเมื่อวันก่อน พร้อมการันตีว่าหุ่นเป๊ะแบบไม่ต้องอดหายบวมตัวพองต้อง Maxs-T เท่านั้นครับ
ชื่อยานิสาแสงน้อยนะคะ หรือว่าใครๆก็เรียกว่าหญิงเนสค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์ชา Maxs-T นะคะ เป็นชาขับโซเดียมค่ะ ชาตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของขับพวกโซเดียมนะคะ สารตกค้างสารอันตรายต่างๆนะคะ ในร่างกายค่ะ รวมถึงการลดบวมด้วยนะคะเนสทำชาตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าส่งเสริมให้คนไทยนะคะ ลดน้ำหนักแบบไม่อดอาหารค่ะ ความรู้สึกวันนี้นะคะเนทดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะทำให้เนทรู้สึกว่า มั่นใจในตัวสินค้าของเรานะคะ ว่าเราจะส่งต่อสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับ ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่มีสารสกัดอันตรายเลยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนค่ะใช่ค่ะ
ธรรมชาติล้วนครับ
ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ในประเทศหรือว่านำเข้าคะ
อันนี้สารสกัดนำเข้าค่ะ
จากต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
เราได้วางแผนการตลาดในปีนี้แล้วก็ในปีต่อไปยังไงบ้างคะ
อย่างปีนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าหนูเป็นเจ้าของแบรนด์ครั้งแรกนะคะ แผนการตลาดของหนูก็คือหนูเป็นคนที่ยิง ad โฆษณาเป็นอยู่แล้วนะคะ ใครที่สามารถร่วมทีมกับหนูได้ หรือว่าอยากจะร่วมทีมกับหนูนะคะ หนูจะปั้นให้ มีการตลาดทั้งขายปลีกนะคะ ขายออนไลน์ แล้วก็ยิง ad โฆษณาทุกแพลตฟอร์มค่ะ
เนื่องจากตอนนี้เป็น ยุคใหม่นะครับ เรื่อง TikTok Facebook หรือว่า Lazada Shopee เนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทกับเรามากขึ้น แล้วเราได้ feedback ที่ขายไปแล้วเนี่ยกลับมาดีเกิน 90% ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ขายของดี สินค้าที่ดีให้กับคนไทยครับ
เราถือว่าสินค้าเราสวนกระแสไหมคะเพราะว่าในช่วงโควิดคนอื่นอาจจะขายไม่ได้แต่ทำไมเราถึงขายได้
ใช่ค่ะ ส่วนกระแสมากค่ะ เพราะว่าชาตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ตัวสารสกัดต่างๆนะคะเนี่ยทำขึ้นมาอย่างตัวคอลลาเจนค่ะ ก็มีอยู่ในตัวชาของเรานะคะ วิตามินซีก็มีอยู่ในตัวชาของเรานะคะ ใครที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะ สามารถทานชาของเราได้ หรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวก็สามารถทานชาของเราได้โดยที่ไม่มีอันตรายเลยค่ะ
ในเรื่องของการวางจำหน่ายอะค่ะเราวางจำหน่ายแค่เฉพาะในประเทศหรือว่าต่างประเทศด้วยคะ
ปีนี้ก็อาจจะในประเทศก่อนนะคะ แล้วก็ปีหน้าอาจจะไปต่างประเทศเลย
จริงๆจริงๆตอนนี้มีเพื่อนบ้านครับเขาขอมาเป็นตัวแทนไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเองก็เริ่มเข้ามาเพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องการให้
ใช่
โครงสร้างของเราระบบของเราแข็งแรงก่อนที่เราจะก้าวไปสู่
ใช่
global ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากติดตามนิดนึงค่ะว่าสามารถติดตามผ่านช่องทางไหนหรือว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อสินค้าสามารถซื้อสินค้าทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้ทางใดบ้าง
ค่ะ ถ้าในออฟไลน์นะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ใน Facebook ชื่อหญิงเนสหญิงเนสเลยค่ะ แล้วก็ออนไลน์ก็จะมีเพจนะคะ ชื่อชาขับโซเดียม Maxs-T ค่ะ สามารถ search ตามชื่อได้เลยค่ะ